สวัสดีครับวัยรุ่นวันนี้ร้าน Terbikeshop นะครับพามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมนั่นก็คือ Honda ไม่ใช่เฮียคาวาดิ อะไรนะคาวานินจา650นะครับ
คาวาซากิ
ทรงหน้าเขียดนะครับใครที่บอกว่ามันเหมือนนกไปพูดใหม่เขียดเขียดทั้งตระกูลอ่ะบอกเลย เรามาชม detail รอบกันดีกว่ามาพี่เป้านะ เพราะคันนี้ปีอะไรพี่เป้านะ
ปี18นะครับคันนี้
ปี 2018นะเขาบอกมาเรามาดูยางกันดีกว่าโอ้โห ยางนี่เหลือๆเต็มๆ โอ้โหยางปี
วิ่งได้อีกสบายเลยครับ
ได้สบายไปถึงไหนมั่งนะพี่ ระยะทางอะ
ไปถึงไหนดี
ฮะ
ไปถึงไหนดี
จะรู้ไหมอะ
อ่า
เอาถามดิผม
แล้วแต่คนขับครับอย่างนี้
เอาแล้วแต่คุณขับนะครับยางแตกก็อย่ามาโทษร้าน นะครับ detail รอบคันสวยๆนะครับสีเงาเงากันเลยเดียวนะของแต่งเรามีอะไรมั่งคันนี้
อันนี้ก็ท่อแต่งนะครับ
คันนี้ ของแต่งก็จะเป็นท่อ slip-on นะครับปลายเป็นคาร์บอนเรียววินนะจ๊ะอ๋อแล้วก็ อะไรพี่
ไฟเลี้ยวตาแมว
ไฟเลี้ยวตามแมวพร้อมท้ายสั้นแต่งนะครับดู
ปรับได้นะครับ
พับได้ไอ้เหี้ยจะบาดมือ
แต่แม่เหล็กดูด
เสียวบาดมือวะไม่อยากดู
แม่เหล็กดูดแน่นไปหน่อยแกะยาก
ดูแน่นไปหน่อย แบบแหกไปแล้วอันหนึ่งเห็นไหม เวอร์นะยางหลังก็เหลือๆนะครับรับประกันได้ว่าเทโค้งมาดีโอ้โหติดพื้นแน่นอน ไม่ใช่แบบมาเควสนะไอ้เหี้ยล้ม
ล้ม
บอกดีกว่าเบาะนี่ผมบอกว่านิ่มนวลชวนฝันแน่นอนนะครับใครที่ตูดใหญ่ๆนะครับคนซ้อนหรือพากิ๊กถ้าใครมีกิ๊กนะครับอย่าลืมนะครับเปลี่ยนเบาะให้ฉับไวเดี๋ยวเมียท่านจะจับได้นะใช่ไหมพี่เบ้า
ใช่ครับ
เรื่องนี้แอดมินเรารู้ดี บ่อย
อ๋อเพราะบ้านใจกล้า
พอบาใจกันมันไม่มีเมีย มันไม่มีเมีย เนี่ยดูไปเบาะสวยๆนะครับเงาๆกันเลยทีเดียวนะครับ ถังสวยๆเงาๆนะครับสีเขียวคาวาคันนี้มี bright guard มาให้ด้วยนะพี่เบ้านะของ Racing Power นะครับ
ใช่
ตัวนี้ ไม่รู้ว่ามาทำอะไร เราใช้ขี้หูใช้ขี้ฟันปะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
น่าจะแค่ขี้ฟันหรอพี่เนาะ ทำไปดูดีกว่าครับคันนี้ปีเท่าไหร่นะ
ปี18ครับ
ปี 2018 เลขไมล์จะอยู่กันเท่าไหร่นี่ชมเรียนไมล์กันดีกว่านะครับ คันนี้วิ่งมาเป็น 13,275 กิโลกล้องโฟกัสที่
โฟกัสหน่อย
โหกล้องไม่โฟกัสขึ้นมา 20,000 แม่งก็โยนทิ้งไปเถอะไปเปลืองซื้อมาทำไมไม่รู้ รถวิ่งสวยๆรถวิ่งน้อยนะปี 2018 แต่วิ่งแค่10,000 โลนะไม่เปล่านะ
ใช่ตั้งวาล์วมาแล้วด้วยคันนี้
ใช่แล้วสวิตช์วาล์วแล้วด้วย
ครับ
ใคร ผมเอง
ใช่ครับ
รับประกันได้เลยนะครับว่า เครื่องไม่ทะลุแต่ลูกสูบแม่งบินไปแล้วอ่ะ
บินเลยเหรอ
ฮะ
เอาบินเลยเหรอ
เอาของแรงต้องอยู่ที่ร้าน Terbikeshop เรามาฟังเสียงท่อ
อ่า จัดไป
slip-on ดีกว่านะว่าคันนี้จะเป็นสองสูบเรียงเนาะ สองสูบเรียง
ส่งสุดเลี่ยงครับ
เรามาฟังเสียงสองสูบกันดีกว่าว่าจะดังกว่าสี่สูบยังไงนะครับมา โอ้โห เสียงนี่แม่งเป็นลูกมากเลย ขอเบิ้ลหน่อยดีกว่ามา โอ้ยเสียงอย่างนี้ ขนแขน stand up
ไหนดูรอบนี้ดูรอบ
เรามาดูรอบเครื่องดีกว่าว่าติดมือขนาดไหน เราซูมใกล้ๆหน่อยซูมใกล้ๆหน่อยไม่ต้อง มาชมกันดีกว่า พอเหอะพอเหอะเดี๋ยวยามข้างเดี๋ยวยามหมู่บ้านเขาจะว่าเอา โอ้โห เสียงนี่แม่งขนแขน stand เจอเสียงนี้ผมขนแขน stand up ไปนะพี่เนาะ
หูดับเลยอะเจออย่างนี้ไปเจอแบบนี้หูดับเลย
ฮะ เปล่าปวดขี้
ปวดขี้เหรอ
ปวดขี้ไอ้เนี่ยขนแขน stand up แม่งปวดขี้
แวะปั๊มได้นะ
ฮะ
ขับไปแวะปั๊มได้นะปวดขี้
น้ำมันหมดก่อน
ให้น้ำมันหมดก่อน
คันนี้เปิดราคาเท่าไหร่พี่เปล่า
คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 168,200 บาทนะครับเริ่มต้นฟรีดาวน์นะครับคันนี้
โอ้โหใครที่กำลังหาราคา rate นี้อยู่อย่าลืมเข้ามาชมได้ที่ร้าน Terbikeshop นะครับร้านตั้งอยู่ที่กทมเขตหนองจอกนะครับผมถ้าใครสนใจรถนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าเพจร้านได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ประกันได้เลยนะครับว่าตอนนี้ ง่วงนอนครับ ไม่ใช่อะไรหรอกตั้งตากูปืนกูง่วงนอน
มีเสริมหน่อยนะครับมีฟรีจัดฟรีโอนนะครับประกันรถหายปีนึงนะครับ
ลืมบอกนะ พี่จะพี่โอนด้วย
ฟรีให้เลยครับทางจากทางร้าน
รับประกันได้ว่า ท่านติดถ้ำอยู่ก็ไม่ต้องเรียกกู้ภัยนะครับไฟแนนซ์เรียกให้ได้ อย่าไปจัด
เดี๋ยวส่งไฟแนนซ์ไปหาให้
ไฟแนนซ์ในถ้ำอ่ะ ติดถ้ำอะไรพี่แอดมินตอนนี้ยังติดถ้ำอยู่ป่ะ
แอดมินติดทำอะไรดี
ไม่พูดดีกว่าไม่เอาไม่พูด ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด แล้วครับอย่าลืมนะครับถ้าใครสนใจอย่าลืมเข้ามาชมนะครับที่ร้าน Terbikeshop และติดตามและติดต่อเข้ามาที่เพจร้าน Terbikeshop inbox เข้ามาสอบถามได้เพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง YouTube กันด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเอา Subscribe ของท่านนั้นไปต้มต่อนะครับผมโอเคขอจบรีวิวเจ้า อะไรวะคาวาซากินินจาคาวาซากิ650คันนี้ด้วยนะครับผมโอเคสวัสดีครับบ๊ายบายขอไปเติมก่อน
นินจา
เติมไม่ไหวแล้ว